วันนี้นะครับเรื่องที่อยู่ในความสำคัญก็มีเรื่องของนายกเศรษฐา นายกทักษิณ นะคนไหนคือนายกของประเทศไทยในมุมมองผมก็คือ เศรษฐาก็แค่นายกตัวสำรอง ผมมองว่าทักษิณคือนายกตัวจริง ส่วนใครจะมองอย่างไรผมไม่รู้อะแต่ผมเชื่อว่าคนที่ มีอำนาจเต็มในประเทศไทยคือทักษิณ ขนาดเป็นนักโทษอยู่นะครับ นะอยู่ระหว่างการพักโทษนะครับ บิ๊กโจ๊กนะครับรองผบตร ธรรมนัส ปลัดกระทรวง อธิบดียังต้องไปต้อนรับครับ นะครับต้องไปโบกรถไปดูแลไปอะไรต่างๆแสดงให้เห็นว่า นักโทษชายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นคนที่มีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศ และสามารถที่จะนะมีอำนาจในการสั่งการคนที่มีอำนาจอยู่ในรัฐบาลได้ผมเชื่ออย่างนั้นนะเป็นความเชื่อของผมนะ และแหล่งข่าวที่ผมได้มาเขาบอกว่าแม้กระทั่งในการประชุมครม.มีข่าวลือนะ ว่ามีคนสนิทของคุณทักษิณอยู่ในห้อง ประชุมครม.คอยรายงานความเคลื่อนไหว คนไหนออฟไซด์คนไหนล้ำหน้า นะครับก็รายงานคุณทักษิณด้วยจริงหรือเปล่านะผมได้ทราบมาและคนไหนออฟไซด์บ้างทัศนคติไม่ดี ก็อาจจะโดน คุณทักษิณปรับย้ายหรือไม่ก็ไม่รู้นะครับอันนี้แหล่งข่าวทางการเมืองแจ้งมาว่ามีแม้กระทั่งคนนั่งคนสนิทของคุณทักษิณนั่งอยู่ในครม.นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าอำนาจของระบอบทักษิณนี่มัน ไม่ธรรมดา เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับส่วนคุณเศรษฐาถึงแม้จะอ้างว่าเป็นนายก ตามตัวบทกฎหมายแต่อำนาจที่แท้จริง ในความเห็นส่วนตัวผมมองว่าแกไม่มีอำนาจ แกมีอำนาจอย่างเดียวก็คืออำนาจในการลงพื้นที่ นะเดินสายหาเสียงแล้วก็เดินทางไปต่างประเทศ นะสิบสี่ประเทศสิบหกประเทศ ภายในระยะเวลาหกเดือนเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางจำนวนมากแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครมาลงทุนในประเทศไทยหรือไม่ อันนี้เราก็นะไม่ทราบเหมือนกันว่าที่แกไปเนี่ย แกมีผลงานอะไรบ้างแต่แกเสียเงินเสียทองไปมากมาย ก็รอคุณเศรษฐามาแถลงนะครับว่าเอาเงินภาษีเดินทางไปต่างประเทศเนี่ย สิบหกประเทศหกเดือนเนี่ยสิบสี่หรือสิบหกประเทศเนี่ย ประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรจากการเดินทางของคุณ นะครับมีหน้าที่มาชี้แจงประชาชนโดยเฉพาะชี้แจงพี่เดด้วยนะครับ เพราะผมเป็นประชาชนที่เสียภาษีทุกเดือนฮะไม่มีเดือนไหนที่ผมไม่ได้เสียภาษีครับ นะผมรับรับเงินจากสถาบันการเงินรับเงินจากลูกความ นะก็เข้าสำนักงานเข้าบริษัทเสียภาษีทุกบาททุกตังค์ เงินเดือนก็ต้องเสียภาษี ทุกสิ่งทุกอย่างเสียภาษีหมด ก็ฝากนะครับว่าคุณเศรษฐา นะคุณมาเป็นนายกแล้วคุณเดินเดินทางไปต่างประเทศคุณลงพื้นที่ทุกวันเนี่ย นอกจากการหาเสียงเข้าพรรคตัวเองเนี่ย สร้างเรตติ้งให้พรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ย โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังเองเพราะคุณเป็นนายกคุณก็เอาเงินหลวงลงพื้นที่เนี่ยอยากจะถามว่า ประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรจากการลงพื้นที่หรือการเดินทางไปต่างประเทศ นะคุณมีหน้าที่มาแจ้งประชาชนนะครับว่าตอนนี้มีเงินไหลเข้าประเทศมาเท่าไหร่แล้ว นะครับมีเงินเข้าประเทศอะไรบ้างซึ่งตอนนี้ ยังไม่มี เอ่อเงินเข้าประเทศเลยเพราะนั้น ถ้าเกิดไม่มีเงินเข้าประเทศเนี่ยคุณก็ต้องหยุดการเดินทางไปต่างประเทศเอาเวลาไปทำงานแก้ปัญหาฝุ่นพิษ นะแก้ปัญหาฝุ่นพิษที่เชียงใหม่ เชียงใหม่นะครับมีฝุ่นพิษสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก ก็คือเป็นประเทศที่อ่าเป็นเมืองที่อันตรายที่สุดในโลก ในเรื่องสภาพอากาศ แต่ปรากฏรัฐบาลเศรษฐารัฐบาลทักษิณ รัฐบาลอุ๊งอิ๊ง รัฐบาลครอบครัวชินวัตรยังไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ และก็ไม่ยอมที่จะประกาศให้เชียงใหม่เป็นเขตภัยพิบัติ เพื่อจะได้ระดมสมองระดมงบประมาณ จากทั้งในประเทศและทั่วโลกมาช่วย เพราะคุณเศรษฐาทวิตเตอร์เมื่อวานนี้ บอกว่าการประกาศให้เชียงใหม่เป็นเป็นเป็นเขต ฉุกเฉิน นะครับหรือว่าเป็นเป็นเขตภัยพิบัติจะทำให้เสียภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยว และก็บริษัทประกันก็จะไม่จ่ายในกรณีเจ็บป่วยอันเนื่องมาจาก การเดินทางไปยังเขตที่ภัยพิบัติ นะครับและต่อไปก็เชียงใหม่จะเจ๊ง นะแกคุณเศรษฐาบอกได้ไม่คุ้มเสีย นะครับนะอันนี้คือคำพูดที่คุณเศรษฐาทวิตทาง ทวิตเตอร์ เมื่อ วานนี้นะครับนะที่ผมได้รับรายงานจากบก.ข่าวการเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงให้เห็นว่าวิธีคิดของคุณเศรษฐานั้น นะมองด้านเศรษฐกิจ มองว่าเชียงใหม่ควรจะมีรายได้จากการท่องเที่ยว โดยไม่ได้คำนึงถึงมองเรื่องเงินเป็นหลัก นะกลัวว่าเศรษฐกิจเชียงใหม่จะแย่แต่ไม่ได้มองว่าวันๆคนเชียงใหม่ต้องเจ็บป่วยล้มตาย จากการที่มีฝุ่นพิษแกไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยหรือไม่ คือพูดง่ายไม่สนใจชีวิตของคนเชียงใหม่หรือไม่พี่น้องประชาชนเขาตั้งคำถามนะครับว่านะครับนะนะฮะ เออไอ้ขับเบาๆหน่อยหายล้มเลย อืมพี่น้องประชาชนเขาตั้งคำถามว่า นายก เศรษฐานายกทักษิณนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ย ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ เขาเรียกอะไรวิวิ สุขภาพ ของคนเชียงใหม่ เลยหรือเปล่าอ่าก็พยายามเปิดไฟเลี้ยวไว้ด้วยเนี่ย อืมหรือเปล่าครับ นะคือพูดง่าย มองเรื่องเงินเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลักกลัวคนจะไม่เข้ามาที่ เชียงใหม่ ทั้งที่ความจริงเมื่อวานนี้ผมดูข่าวทางสถานีโทรทัศน์ช่องเนชั่น ปรากฏ ชาวบ้าน เป็นมีอาชีพในการตัดผมครับ ต้องใส่หน้ากาก กันพิษนะฮะ ขณะตัดผมนะผมฟังแล้วมันน่ากลัวมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเชียงใหม่ตอนนี้ก็เป็นเมืองที่น่ากลัวมากครับ อย่างผมเนี่ยจริงๆผมชอบไปเที่ยวเชียงใหม่นะแต่ตอนนี้ผมไม่กล้าไปแล้ว เพราะว่า นะ พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นพิษ มากที่สุดอันดับหนึ่งของโลก เสียชื่อเสียงไม่หมดแล้วครับ นะครับข่าวก็ออกทุกวันครับเพราะฉะนั้นคุณเศรษฐานะครับ นายกตระกูลชินวัตรทั้งหลายไม่ว่านายกเศรษฐานายกอุ๊งอิ๊งหรือว่านายกทักษิณนะครับ คุณต้องให้ความสำคัญนะครับคุณต้องอยู่กับความจริงนะครับ นะเจ๊งก็ต้องเจ๊งครับเพราะอะไรเพราะเพราะคนเชียงใหม่จะตายหมดแล้วครับเป็นโรคปอดโรคนั่นโรคนี่ต่างๆนะค่าใช้จ่ายในการรักษาเท่าไหร่ครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเรื่องการบ้านการเมือง นะก็คงเอาสั้นๆแค่นี้นะครับว่าแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เชียงใหม่ด้วยนะครับ